Deploy Port a Fort and deal damage to opponent within 30 seconds เพื่อนๆจะต้องปา Port a Fort ลงพื้น จากนั้นก็ต้องทำ damage ใส่ศัตรูภายในระยะเวลา 30 วินาทีจำนวน 50 หน่วย การทำ damage เนี่ยอาจจะไม่ได้ยากแต่ว่าจะไปยากตรงที่หา Port a Fort นะคะ Port a Fort ก็หน้าตาจะเป็นแบบในเกมต้นเกมเมื่อกี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆปามันลงพื้นนะคะ มันจะกลายมาเป็นป้อมเป็นที่กำบังให้กับเรา แต่ว่าจะหาได้ที่ไหนก็อันนี้ต้องพึ่งดวงสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเท่าที่ทรายรู้ตอนปัจจุบันนี้ยังไม่เห็นตัวไหนขายเลยค่ะ พวก NPC ก็จะต้องลุ้นจากการเปิดพวกกล่องทองเปิด Supply Drop เอานะ ในการทำ quest ก็จะต้องมั่นใจก่อนว่าก่อนที่จะใช้แถวนั้นมีศัตรูจริงๆ ถือไว้ที่มือนะคะ แล้วก็คลิกขวาเพื่อทำการเล็ง แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อทำการปา พอปาแล้วมันจะมีหน้าตาแบบนี้ ปาเสร็จแล้วนะคะ นับไปเลย 30 วิจะต้องทำ damage ใส่ศัตรูให้ได้นะคะ เอาสักแค่ 50 หน่วยเท่าที่ quest ต้องการก็พอค่ะ ของทรายนี่โดยประมาณสัก 2 ทีน่าจะได้สัก 20-30 หน่วยนะคะ แล้วก็สภาพตามนี้ค่ะ